สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขวอนผู้สูงอายุจำนวน 2.1 ล้านคนทั่วประเทศที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ขอให้รีบมารับวัคซีนโดยเร็วเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆหากเราต้องการผ่านสงกรานต์ในปีนี้ไปด้วยดีและที่สำคัญไม่เกิดความสูญเสีย ซึ่งประเทศไทยของเราในตอนนี้มีผู้สูงอายุจำนวนอยู่ที่ 2.1 ล้านคนที่ยังไม่รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เนื่องจากอยู่ห่างไกลรวมถึงเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งไม่ประสงค์จะรับวัคซีนซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขได้ให้อสม.ช่วยเคาะประตูบ้านรณรงค์ให้กับผู้สูงอายุและก็ผู้ที่เป็นโรคประจำตัวเข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อลดการป่วยหนักและก็การเสียชีวิตและให้เจ้าหน้าที่เพิ่มบริการเชิงรุกเข้าไปฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลผู้ป่วยติดเตียงที่ออกจากบ้านไม่ได้รวมถึงขอให้ผู้นำศาสนารับรองความปลอดภัยให้กับผู้ที่ปฏิเสธการฉีดวัคซีน เพื่อเพิ่มความครอบคลุมของผู้ที่รับวัคซีนให้มากที่สุดสำหรับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับที่จะมาถึงก็เป็นช่วงที่สำคัญมากๆหากว่าต้องการผ่านสงกรานต์นี้ไปด้วยดีและไม่เกิดความสูญเสียใดๆการฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากและก็จำเป็นอย่างยิ่งก็ขอให้รีบนำผู้สูงอายุมาฉีดวัคซีนอย่างน้อย 1-2 สัปดาห์ก่อนถึงเทศกาลสงกรานต์นี้ในส่วนของกลุ่มวัยทำงานหรือว่ากลุ่มของวัยรุ่นคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะครับเมื่อป่วยแล้วจะไม่มีอาการมากแต่ว่าถ้ากลับบ้านและที่บ้านมีกลุ่มของผู้สูงอายุหรือว่ากลุ่ม 608 รวมถึงมีโรคประจำตัวที่ยังไม่รับการฉีดวัคซีนเมื่อกลับบ้านไปแล้วในช่วงของเทศกาลสงกรานต์อาจมีการนำเชื้อกลับไปทำให้ติดเชื้อได้นะครับก็ขอให้ผู้ที่เดินทางกลับบ้านในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้ดูแลตัวเองและก็ที่สำคัญรักษาระยะห่างเพราะหากเราไม่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นี้แล้วติดเชื้อร่วมกับโรคร้ายแรงอื่นๆแม้เราจะมียาก็เอาไม่อยู่เราจึงต้องมีวัคซีนนำไปก่อนขณะที่ยาของเราก็เตรียมไว้พร้อมหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นยาฟาวิพิลาเวียโมโนพิลาเวียและทางกรมการแพทย์ก็กำลังจะมีการสั่งซื้อแพ็คโลวิดเพราะฉะนั้นนะครับการรักษามีครบแต่เราป้องกันได้ก็อยากให้เราป้องกันไว้ก่อนนะครับวัคซีนและเจ้าหน้าที่ของเรามีพร้อมและที่ไม่พร้อมในตอนนี้คือผู้ที่ยังไม่รับการฉีดวัคซีน ก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่นำมาแจ้งมาบอกมากล่าวให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงผู้สูงอายุกลุ่ม 608 ทั่วประเทศได้รับทราบกัน ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ